เมื่อคืนนะเหมือนดูทีมใหญ่มาขึงใส่ทีมเล็กในบ้านนะครับคือบาเยิร์นเนี่ยเหมือนมาตบเด็กยังดีที่เด็กมันยังดื้อนะฮะบรรดาแดนหลังเนี่ยมันยังหืออืออยู่บ้างโดนแค่ลูกเดียวเนี่ยก็ดีแล้วนะครับและสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าที่แพ้เนี่ยเพราะปัญหาเดิมๆที่ปารีสแก้ไขไม่ได้หลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมเปเชแพ้คาบ้านให้กับทางบาเยิร์นศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู line up กันก่อนเลยวันนี้นะครับเปเชมาในแผนใหม่นะครับ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นดอนนารูม่าคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นมาควินยอสจับคู่กับรามอสแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นนูโน่เมนเดสครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฮากิมี่มิดฟิลด์คู่กลางนะครับก็จะเป็นมาโกวาราติจับคู่กับดานิโลเปเรล่าริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นคาร์ลอสโซแลนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเจ้าหนูดาวรุ่งอย่างไซยาเอเมรี่หน้าคู่เนี่ยก็จะเป็นเนย์มาร์คู่กับลิโอเนลเมสซี่ส่วนทางฝั่งบาเยิร์นนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นยานซัมเมอร์คู่เซนเตอร์จะเป็นมาไทส์เดลิสกับคู่กับทางอูปาเมกาโนแบ็กซ้ายเนี่ยจะเป็นจากาเซโลฝั่งขวาจะเป็นเบนจามินปาวาวคู่กลางตัวรับนะครับก็จะเป็นลีออนกอเลสกาจับคู่กับโจชัวคิมมิดริมเส้นฝั่งซ้ายจะเป็นคิงลี่โกมองฝั่งขวาจะเป็นลีลอยซาเน่กองกลางตัวรุกนะครับจามามูเซล่าแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นชุปโปโมติงทีนี้นะครับเรามาพูดถึงรูปเกมกันเริ่มต้นเกมมาในยาวไปถึงจบครึ่งแรกนะเหมือนเรามาดูบาเยิร์นซ้อมเกมรุกอะ่ะเพราะว่าปารีสเนี่ยบุกขึ้นแทบไม่ได้เลยนะครับเสียบอลง่ายมากบาเยิร์นนี่ก็บุกเอาบุกเอาเลยนะปารีสนี่ก็เสียบอลเอาเสียบอลเอาเช่นกันโดยทางฝั่งเปเชนะครับเน้นตั้งรับใส่นะครับไม่รู้ว่าเพราะเป็นแผนของกาติเยไหมนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือต้องเน้นตั้งรับเพราะว่าเอาบอลขึ้นหน้ากันไม่ได้นี่แหละฮะแต่ในครึ่งแรกเนี่ยรามอสดานิโลดอนนารุม่านี่คือเฉิดฉายมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาวรุ่งอย่างไซยาเอมารีกับทางโซแลเนี่ยโอ้โหปั้นสุดๆครับหมายถึงปั้นให้แบบว่าเขามาบุกเรานะฮะแม่งเสียบอลกันไม่พักเลยนะครับจังหวะสวนกลับดีๆนี่คือแม่งทำเสียหมดแล้วโอกาสยิงนะครึ่งแรกเนี่ยมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นนี่ก็บุกจังเลยแม่งไปเก่งซะแล้วนะฮะเล่นกันง่ายเหลือเกินนะครับออกซ้ายออกขวานี่คือโยนเข้ามาแบบชิวๆนะครับเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับการเข้าทำนี่คือลื่นตาตรงกันข้ามกับทางเปเชสุดๆครับแต่ก็ยังจบสกอร์ไม่ได้นะครับทั้งที่มีโอกาสยิงถึงสิบครั้งเลยนะครับแต่ก็ตรงกรอบเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นแต่ก็ต้องชมทางบาเยิร์นนะครับที่ pressing ใส่ได้ดุมากครับทำให้เปเชเนี่ยออกบอลได้ยากต่อบอลกันแบบลำบากลำบนนะครับส่วนทางฝั่งเปเชนี่คือแบบไม่ press ฮะไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะยืนโซนรอตั้งรับอย่างเดียวกะว่าจะรอสวนกลับแต่สุดท้ายก็คือเล่นแบบรอโดนนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็จบครึ่งแรกกันไปแบบไม่มีประตูนะครับในตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดไม่ออกเลยนะว่าเปเชเนี่ยจะเอาชนะได้ยังไงพอเริ่มมาในช่วงครึ่งหลังนะครับก็มีการปรับแผนของทั้งสองฝั่งเลยนะเปเชเนี่ยก็เอาฮาคิมี่ออกส่งคิเมเป้ลงมาซึ่งตรงนี้ผมงงมากว่ามึงจะเอาออกทำไมแล้วส่งคิเมเป้ลงมาทำไมส่วนทางฝั่งบาเยิร์นนะครับก็เอาจาวกาเซโลเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ส่งอัลฟองโซเดวิสลงมานะครับเปเชเนี่ยก็เริ่มมีการเล่นที่ดูดีขึ้นนะครับมีการบุกใส่ ขึงใส่ทางบาเยิร์นอยู่บ้างเหมือนกันนะครับไม่รู้เพราะไปคุยอะไรกันมานะครับถึงเล่นได้ดีขึ้นหรือว่าเพราะทางแฟนบอลของทางเปเชเนี่ยจุดพลุไฟนะครับทำให้ควันเนี่ยลงมาในสนามนะครับทำให้นักเตะบาเยิร์นเนี่ยอ่อนแอลงหรือเปล่าเหมือนลมควันใส่ครับทำให้มึนเพราะว่านักเตะเปเชเนี่ยดมควันจนปอดเป็นเหล็กแล้วนะครับก็เลยได้เปรียบตรงนี้เนาะแต่ก็เหมือนจะเล่นได้ดีแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับพอควันในสนามเริ่มจางลงไอ้ความคิดที่เราคิดว่าเอ้ยเปเชเล่นดีขึ้นว่ะเฮ้ยบุกได้แล้วนี่ว่ะไอ้แบบนี้ก็ทำได้นี่ว่ะแต่พอมันจางลงไปแล้วนะครับมันก็ปรากฏให้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเปเชเนี่ยไม่ได้เล่นดีอย่างที่คิดเลยแต่ทางบาเยิร์นเนี่ยเขาแค่ผ่อนเกมให้เฉยๆเนาะจนนาทีที่ห้าสิบสามนะครับบาเยิร์นเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะง่ายๆจากคิงลี่สโกมองที่วิ่งเข้ามายิงประตูด้วยลูกเปิดของเดวี่ที่โยนมาให้ง่ายๆเลยนะครับลูกนี้เนี่ยเป็นการเข้าทำที่ง่ายๆเลยก็คืออฟองโซเดวี่เนี่ยก็โยนบอลเข้าไปทางฝั่งขวาเท่านั้นนะครับแล้วก็โกมองก็วิ่งเข้ามา tap in เข้าไปซึ่งตรงนี้นะมันเป็นความผิดพลาดของการประกบตัวของทางกองหลังของเปเชนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความจริงควรเป็นนูโน่เมนเดสนะครับที่วิ่งไปประกบโกมองนะไม่น่าปล่อยให้โกมองโล่งขนาดนั้นนะครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นกองหลังเปเชที่ผิดพลาดกันเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเปเชก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวอีกรอบนึงนะครับโดยส่งคีเลียนเอ็มบัปเป้ลงมาแทนคาร์ลอสโซแลนะครับแล้วก็ส่งฟาเบลุยเนี่ยลงมาแทนไซยาเอมารีซึ่งตอนนั้นในหัวผมคิดว่าทำไมมึงไม่ส่งฟาเบลุยลงมาตั้งนานแล้วหรือว่าเอาลงมาแทนไซยาเอมารีก็ได้แล้วเอ็มบัปเป้เนี่ยค่อยลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยเข้าใจได้เพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่พอเปลี่ยนปุ๊บนะครับรูปเกมก็ดูดีขึ้นหลายคนเนี่ยผมเห็นเลยนะคอมเมนต์กันนะครับบอกว่าเนี่ยพอส่งเอ็มบัปเป้ลงมาแล้วรูปเกมเปลี่ยนเลยเป้ลงมานี่คือเปลี่ยนจริงๆความจริงแล้วนะครับผมอยากบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับที่มันเปลี่ยนขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามันเอาคาร์ลอสโซแลกับวอลเลนไซยามารีออกสนามมากกว่าไอ้สองตัวนี้คือแม่งเสียบอลไม่พักจริงๆทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอ้โหแม่งอย่างท้อนะครับเจอกองกลางอย่างนี้หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการสู้กันแบบตึงๆนะครับเพราะว่าทางเปเชเนี่ยก็รอจะสวนกลับโดยใช้ความเร็วของเอ็มบัปเป้แล้วก็จังหวะ transition ของเมสซี่กับเนย์มาร์นะครับซึ่งมันก็ดูได้ผลจริงๆนะครับพอเอ็มบัปเป้ลงมาเนี่ยเมสซี่กับเนย์มาร์เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับการโยนบอลของเมสซี่การต่อบอลของเนย์มาร์เนี่ยคือมันแบบดูอันตรายมากขึ้นจริงๆครับซึ่งก็มีจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยหลุดเดี่ยวไปแล้วนะครับแล้วก็ยิงติดเซฟนะครับแล้วเนย์มาร์เนี่ยก็มาซ้ำถึงสองครั้งเลยนะแต่ก็ไม่เข้านะครับแต่บอลเนี่ยก็ดันไปเข้าทางเอ็มบัปเป้ที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับก็มายิงประตูเข้าไปแต่ก็ล้ำหน้าไปแล้วซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจได้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งของทั้งสองฝั่งนะครับทางเปเชเนี่ยส่งวิตินยาลงมาแทนดานิโลนะครับเพื่อเสริมในตำแหน่งเกมรุกนะครับซึ่งผมก็งงว่ามึงเพิ่งรู้เหรอว่ามึงต้องเสริมตัวรุกอ่ะเออนะฮะส่วนทางบาเยิร์นเนี่ยก็เปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะฮะเอากานาบี้เนี่ยลงมาแทนโกมองนะครับโอ้โหวันนี้โกมองเล่นดีนะแล้วก็เอาโทมัสมุลเลอร์นะครับลงมาแทนชูโปโมติงแล้วหลังจากนั้นนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็มาทำประตูได้นะครับจากการเข้าทำด้วยความเร็วของทั้งคู่นะฮะก็จะเป็นเอ็มบัปเป้กับนูโน่เมนเดสนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นจังหวะล้ำหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับจากตอนที่เอ็มบัปเป้เนี่ยจ่ายให้นูโน่เมนเดสเนาะก็เป็นจังหวะที่ล้ำหน้านิดเดียวจริงนะครับน่าเสียดายแล้วคือเป็นการเข้าทำที่สวยมากด้วยแต่ก็นั่นแหละฮะล้ำหน้า ก็ไม่ได้ประตูไปนะครับแล้วก็มีจังหวะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลิโอเนลเมสซี่ที่ได้ยิงนะครับแต่ก็ยิงพลาดไปนะครับวิตินยาได้ยิงก็ยิงไม่ได้อีกเช่นกันในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีเบนจามินปาวาวนะครับที่ทำฟาวล์ใส่ลิโอเนลเมสซี่จนได้ใบเหลืองที่สองนะครับทำให้เนี่ยโดนใบแดงออกจากสนามไปแต่มันคือช่วงในทดเวลาบาดเจ็บไปแล้วนะครับเหลือเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นก็ไม่ทันแล้วนะครับก็จบเกมมาครับทำให้เปเชเนี่ยแพ้คาบ้านไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหอย่างเศร้าต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงในจุดที่ผมไม่เข้าใจกันหน่อยดีกว่าหรือเรียกง่ายๆว่าบ่นผมเนี่ยสงสัยในการจัดแผนการเล่นแท็กติกการเปลี่ยนตัวของคริสตอฟกาติเยมากๆครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวันนี้เปเชมาในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งเป็นการยัดกลางลงมาถึงสี่คนแต่โยกโซแลกับดาวรุ่งอย่างซายามารีเนี่ยทางออกไปทางเล่นริมเส้นนะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะครับอยากให้มองย้อนไปในวันที่อาร์เจนตินาเนี่ยยัดกองกลางลงไปสี่คนในวันที่ต้องเจอกับทางโครเอเชียซึ่งอาร์เจนตินาในวันนั้นนะครับต้องส่งกลางลงไปสี่คนเพราะว่าต้องเอาไปสู้กับกองกลางของโครเอเชียที่แข็งกว่าและการที่เปเชทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่คุณลืมคิดไปหรือเปล่าว่าคุณภาพแม่งต่างชั้นกันมากๆและในส่วนที่สิ่งที่ผมงงที่สุดนะครับทำไมต้องส่งดาวรุ่งวัยสิบหกปีอย่างไซยามารีลงสนามในเกมใหญ่แบบนี้ด้วยเพราะมันก็เห็นเห็นกันอยู่ครับว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเขาไม่ได้โดดเด่นหรือว้าวอะไรขนาดนั้นที่จะต้องลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยแล้วในนัดนี้คือลงมาแล้วเสียบอลตลอดในจังหวะที่ไม่ควรเสียถ้าเขาไม่เสียบอลก็มีโอกาสไปถึงทำประตูเลยด้วยซ้ำแต่เขาก็พลาดให้เห็นได้ชัดนะครับและอีกคนนึงคือคาร์ลอสโซแลแม่งก็เสียไม่พักเหมือนกันนะครับและสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือต่อให้ยัดกลางลงไปสี่คนเนี่ยเปเชก็เอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายเนย์มาร์และลิโอเนลเมสซี่ที่ถูกวางให้เป็นกองหน้าต้องลงมาเอาบอลตลอดนะครับพอสุดท้ายนะครับพอเกมเนี่ยเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็จัดแผนลงมาแล้วก็เล่นในระบบเดิมที่คุ้นเคยมึงจะจัดแผน สี่ สี่ สอง เพื่อแล้วสุดท้ายเนี่ยทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับโหดีกว่าการที่ยัดกองกลางลงมาสี่คนแล้วทำอะไรไม่ได้ท้อนะครับเจอโค้ชอย่างนี้บางทีก็ท้อเหมือนกันต่อไปนะครับเรื่องการเปลี่ยนตัวจะส่งคิมเบมเบ้ลงมาทำไมรามอสกับมาคิยอสก็คือทำได้ดีอยู่แล้วนะครับปัญหามันไม่ได้อยู่ที่กองหลังเลยทุกคนน่าจะเห็นอยู่ว่าปัญหากองหลังเนี่ยแทบจะไม่มีเลยซ้ำวันนี้คือเล่นได้ดีกันมากๆแต่ปัญหามันคือกองกลางไม่สามารถพาบอลขึ้นหน้าไปได้แล้วมึงจะเปลี่ยนหลังทำไมแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเลยแดนกลางวันนี้นะครับก็เหมือนก็มีแค่พลังในเกมรับนะครับเหมือนถ้าทุกคนเล่นเกมเนี่ยแม่งก็คือเกมรับนี่คือเหนียวแน่นครับตัดบอลอะไรกันบอลได้หมดนะแต่การจ่ายบอลเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์น่ะคือจ่ายเสียไม่พักจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาโกไวรัตินี่ก็เสียดานิโลนี่ก็พลาดไซยาเมรี่นี่ไม่ต้องพูดถึงแม่งโอ้โหอย่างกากแล้วก็คาร์ลอสโซแลนะครับจังหวะที่ควรดีมันก็พลาดอีกอะแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมงงครับคือกองกลางตัวที่ริมเส้นเนี่ยไซยาเมรี่กับคาร์ลอสโซแลนะครับแม่งแทบจะแบบวิ่ง press บอลแบบไร้ประโยชน์มากๆผมเนี่ยเห็นเมสซี่วิ่ง press บอลนะเมสซี่วิ่ง press บอลได้ดีกว่ามันสองคนอีกนะครับเนย์มาร์เนี่ยก็วิ่ง press บอลเหนื่อยเลยอะคุณคิดดูนะกองหน้าต้องทำหน้าที่แบบนี้ทำไมในเมื่อมีกองกลางถึงสี่คนน่ะคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเนี่ยมันคือความผิดพลาดขนาดไหนนะฮะแล้ววันนี้นะมาพูดกันถึงในส่วนแท็กติกกันต่อครับคริสตอฟกอติเยเนี่ยได้ไปพูดให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้นะครับว่าเฮ้ยเราจะเอาชนะบาเยิร์นแบบมีชั้นเชิง นะฮะไหนชั้นเชิงของมึงอะตั้งรับรอโดนเนี่ยนะชั้นเชิง ทุกคนรู้ป่าวว่าทีมเล็กเขาก็เล่นกันแบบนี้เลยครับชั้นเชิงตรงไหนพูดตรงๆนะครับวันนี้โคตรสงสารลิโอเนลเมสซี่กับเนย์มาร์มากๆที่ต้องมาเล่นแผนอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยก็งงเหมือนกันชั้นเชิงอะไรของมึงแต่พอมามองนัดต่อไปนะครับถ้าเอ็มบัปเป้เมสซี่เนย์มาร์เนี่ยพร้อมในนัดต่อไปก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในสนามเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแถมบาเยิร์นเองเนี่ยก็จะมีปาวานนะเพราะว่าโดนแบนจากนัดนี้เนาะก็ต้องไปลุ้นกันเลยครับว่าจะเอาชนะบาเยิร์นได้ไหมทีนี้เรามาตัดเกรดนักเตะกันครับก็ขอยกคะแนนจากทางโซฟาสกอร์เหมือนเดิมเลยนะดอนนารุม่าเนี่ย เจ็ดจุดหก นูโน่เมนเดส เจ็ดจุดหนึ่ง รามอส เจ็ดจุดสี่ มาควินยอส หกจุดแปด ฮาคิมี่ หกจุดสาม คาร์ลอสโซแล หกจุดเก้า ดานิโล หกจุดเก้า เวราติ หกจุดเจ็ด ซายาเอเมรี่ หกจุดสาม เนย์มาร์ หกจุดเก้า ลิโอเนลเมสซี่ได้ไปที่เจ็ดนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับผมมองว่าเฮ้ยมึงให้คะแนนเยอะเกินไปเปล่าซายาเอเมรี่อย่างเงี้ยไอเด็กดาวรุ่งเนี่ยผมมองว่าแม่งคะแนนไม่ควรถึงหกด้วยซ้ำคาร์ลอสโซแลก็เหมือนกันครับไม่ควรได้ หกจุดเก้า เพราะแม่งทำพลาดบ่อยมากๆนะครับเอาไปแค่ ห้าจุดห้า หรือ หก แค่นี้ก็คือเยอะแล้วนะครับต่อไปนะครับบรรดาตัวสำรองที่ลงมาคิมเมมเป้นะครับได้ไปที่ หกจุดสี่ วิตินยา หกจุดเจ็ด ฟาเบลุยได้ไปที่ เจ็ด นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ได้ไปที่ หกจุดสอง นะฮะแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละเจอกัน